สเปนสกอตแลนด์เสมอกันไป สวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกับนักเตะ ดอทคอม กันอีกแล้ววันนี้วิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันแต่เราจะไปกันที่ ฟุตบอลยูโร รอบคัดเลือกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสเปนแล้วก็สกอตแลนด์ก็เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผมก็ ต้องบอกว่าความพร้อมของสเปนนะครับก็ทีมกระทิงดุนี่รั้งรองจ่าฝูงนะครับแข่งสี่ชนะสามแพ้หนึ่งได้สิบหกเสียสามมีเก้าคะแนนนะครับแต่ว่าข้อดีคือแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่หนึ่งนัดนะครับก็เกมนี้ดูว่าทางด้านสเปนจะล้างตาทางด้านสกอตแลนด์ได้หรือเปล่าเพราะว่าแมตช์แรกไปนี่ไปเยือนสกอตแลนด์แล้วแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมก็แมตช์นี้จะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่อย่างอารามินยามาลแล้วก็ทางด้านของเจเรมี่ปิโน่นะครับผม ก็ลงสนามไม่ได้มาดูผู้เล่นนะครับจะลงสนามของทางด้านสเปนนะครับก็เป็นนายซิมอนกาบาข้าวนะครับนอร์แมนแล้วก็ทางด้านลาป็อก เบลเดอาฟาเบงลุยส์นะครับแล้วก็โรดี้กาบี้ฟารันตอเลสโมลาต้าแล้วก็โอยาซาบาลนะครับผมส่วนทางด้านของจ่าฝูงของกลุ่มอย่างสกอตแลนด์นะครับมีผลงานมีผลงานที่บอกต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าแข่งห้าชนะห้าเลยนะฮะแหมไม่น่าเชื่อนะได้สิบสองเสียหนึ่งมีสิบห้าคะแนนเต็ม ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับฟอร์มของสกอตแมคโทมิเน่กองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นดาวซันโวอันดับที่สามนะครับลงสนามห้านัดยิงไปหกประตูในรอบคัดเลือกนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าในฐานะกองกลางตัวกลางนี่ยิงประตูได้เยอะขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับก็แมตช์นี้ทางด้านสกอตแลนด์ก็จะใช้งานทางด้านของนิสเบตแล้วก็ทางด้านไลออนแจ็คไม่ได้นะครับผมก็ มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามก็มีทางด้านของไอกัสกันนะครับแล้วก็ พอเทียสนะครับแล้วก็แฮนรี่เทอร์นี่ฮิกกี้นะครับจอห์นแม็กกินสกอตแม็กโทเมเน่นะครับแม็กเกเกอร์แอนดรูเบอร์สันนะครับคริสตี้แล้วก็เลนดอนคาร์ไดส์นะครับผม ก็ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับแมตช์แรกที่เจอกันก็อย่างที่บอกนะครับทางด้านสเปนก็บุกไปแพ้ให้กับสกอตแลนด์มาสองประตูต่อศูนย์เกมนี้คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนนะครับผมแต่ว่า แหมแมตช์แรกมันก็เป็นเครื่องการันตีแล้วว่าสกอตแลนด์ก็ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอ่ะสเปนได้ความได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านอาจจะเสมอกันไปนะครับเสมอแบบมีสกอร์แล้วกันนะครับอ่านี่ก็เป็นทัศนะของผมแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับนักเตะ ดอทคอม ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ